คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลด
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณบุญยิ่งเนนจิบศรัทธาของคุณบังอ่อนโพธิศรีปัทมากุลศรัทธาของคุณพัสนันพ้นภัยศรัทธาของคุณสุชาดาโพเงินร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพในคืนนี้มหากุศลนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัย ให้คุณบุญยิ่งเนนจิบให้คุณบองอ่อนโพธิศรีปัทมากุลและให้คุณพัสนันพ้นภัยให้คุณสุชาดาโพเงินทุกท่าน ขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ มีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้เป็นวันศุกร์ วันศุกร์รายการตามทางพระพุทธเจ้าว่างเว้นไปหนึ่งคืนนะครับพบกันในคืนวันเสาร์ คืนวันเสาร์จะเป็นศรัทธาของคุณธิติมาสมานทรัพย์ศรัทธาของคุณจินตนาปีเพราะศรัทธาของท่านพันตรีณัฐดวงจิตศรัทธาของคุณประเทืองมิลินทางกูลร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศให้กับบิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายครับเอาพบกันในคืนวันเสาร์นะครับคืนนี้พบกับธัมมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ผมได้บรรยายไว้ต่อจากเมื่อคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
สูงสุด เป็นยอดของธัมมะ เป็นยอดของสิ่งที่ควรรู้ควรเข้าถึง ศึกษานะครับปัญญาสามระดับ มีอยู่ในชีวิตของใครก็ตามผู้นั้น ไม่มืดมน แม้จะมีความทุกข์เข้าครอบงำมากมายสักแค่ไหนยังยิ้มได้ เคยอ่านในธรรมบทไหมฮะ เรื่องแพะ ถูกสั่งประหาร แพะหัวเราะซะจริงเลยนะครับ แพะหัวเราะเมื่อรู้ว่าอาจารย์ทิสาปาโมกจะฆ่าเราบูชายัญแพะมันหัวเราะ อาจารย์ทิสาปาโมกสั่งลูกศิษย์เองไปจัดการแพะมาให้ข้าหนึ่งตัว อาบน้ำอาบท่ามาซะให้ดี และบอกเขาด้วย ว่าวันนี้แล้ว แกจะต้องถูกประหารบูชายัญ อาจารย์สั่งให้ข้ามาจัดการแก ถ้าเป็นเราเป็นไงครับ วิ่งหนีเลยนะครับไม่เอาแล้ว ถูกฆ่าวันนี้แล้ว แต่แพะมันหัวเราะมันดีใจใหญ่เลยโอ้ยมีความสุขวันนี้จะถูกฆ่าถูกประหาร พอหัวเราะแล้วมันก็เปลี่ยนเป็นร้องไห้ ร้องไห้ครับหัวเราะก่อนแล้วก็ร้องไห้ ไอ้คนไปล้างตัวแพะจัดการทำความสะอาดให้ตัวแพะแล้วเอาพวงมาลัยคล้องให้แพะแล้วมันแปลกใจ มันก็เลยถามแพะว่ามึงหัวเราะทำไมเมื่อกี้นี้ และอยู่ๆมึงกลับมาเป็นร้องไห้ ทำไมมึงต้องร้องไห้ แพะมันก็บอกมึงต้องถามกูต่อหน้าเจ้านาย แพะนะมันบอกมึงไปถามกูต่อหน้าอาจารย์มึงดู คนใช้มันก็อยากรู้จูงแพะไป ถามต่อหน้าอาจารย์บอกอาจารย์ แพะมันรู้ว่าวันนี้มันจะต้องถูกประหารถูกฆ่า มันหัวเราะใหญ่เลย หัวเราะไปประเดี๋ยวมันกลับร้องไห้ อาจารย์ผมถามมันมันก็บอกให้ผมเนี่ยมาถามต่อหน้าอาจารย์ อาจารย์ก็เลยอยากรู้บ้างเหมือนกันเอาว่าไงแพะ จะถูกประหารวันนี้แล้วทำไมหัวเราะ หัวเราะหัวเราะแล้วทำไมต้องร้องไห้อีกมันเป็นยังไง แพะก็ตอบว่าท่านทิสาปาโมก วันนี้เป็นวันหมดทุกข์หมดเคราะห์ร้ายหมดบาปของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงดีใจ แต่ข้าพเจ้าสงสารท่าน จะต้องรับเคราะห์รับทุกข์เหมือนข้าพเจ้าถึง500ชาติ ข้าพเจ้าหมดทุกข์หมดเคราะห์ในชาตินี้ อาจารย์ก็ยังไม่เข้าใจมันหมายความว่าอย่างไร แพะก็บอกว่าท่านทิสาปาโมก แต่ก่อนนี้เราก็ฆ่าแพะบูชายัญ หลังจากที่ข้าพเจ้าตายแล้วต้องไปตกนรกอยู่แสนนานช้านาน พ้นจากนรกแล้วก็มาเป็นแพะ มาเป็นแพะให้เขาฆ่า ชาตินี้เป็นชาติที่500พอดี ยันชาตินี้เป็นชาติที่ข้าพเจ้าหมดเคราะห์หมดเวรหมดกรรมไม่ต้องถูกฆ่าอีกต่อไปแล้วเพียงอีกครั้งเดียวข้าพเจ้าก็หมดข้าพเจ้าจึงดีใจหัวเราะพ้นเวรพ้นกรรมสักที ส่วนที่ข้าพเจ้าต้องร้องไห้ เพราะสงสารท่าน หลังจากที่ฆ่าเราแล้วท่านจะต้องไปตกนรกอยู่ช้านาน พ้นจากนรกท่านจะต้องเกิดมาเป็นแพะถูกฆ่าอีก500ชาติเหมือนข้าพเจ้าข้าพเจ้าสงสารท่านหัวเราะ ไม่ออกร้องไห้ดีกว่า แพะเลยร้องไห้สงสารอาจารย์ที่จะต้องได้รับทุกข์เดือดร้อนเหมือนตัวเองสงสาร ทิสาปาโมกบอกว่าเราไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่าท่านจะหมดเคราะห์หมดกรรมในชาตินี้ เราจะต้องให้ท่านเนี่ยมีเคราะห์มีกรรมต่อไปอีกชาติหรือสองชาติโดยที่เราจะไม่ฆ่าท่าน ท่านจะต้องรับกรรมต่อไปโดยที่ไม่มีใครฆ่าท่านในชาตินี้ แพะบอกว่าเป็นไปไม่ได้ ถึงวันนี้ท่านไม่ฆ่าเรา เราก็ต้องมีผู้อื่นมาฆ่า เพราะ การหมด ผลบาปผลกรรมของเราต้องหมดในชาตินี้ไม่ใช่หมดในชาติต่อไป ถ้าอย่างนั้นเราจะพิสูจน์ดูที่สาปโมก ว่าคำพูดของท่านจะจริงไหม วันนี้ท่านไม่ต้องไปไหน เราจะเลี้ยงดูท่านเป็นอย่างดีอาหารการกินมีพร้อมและท่านจะอยู่ในสายตาของเราท่านไม่ต้องออกไปจากบ้านเราท่านจึงอยู่ในบ้านเรา เรามั่นใจว่าไม่มีใครที่จะมาฆ่าเจ้าได้ เจ้าจะไม่ต้องถูกตัดคอถูกประหารในวันนี้อย่างแน่นอน แพะก็บอกลองดู ตกลงฮะ ที่สาปาโมกสั่งลูกศิษย์ดูแล อย่าให้แพะได้คลาดจากสายตาอย่าให้ใครได้เข้ามาทำร้ายแพะได้ บ้านอยู่เชิงเขานี่ครับปล่อยให้แพะ แทะริมหญ้าไปที่ชายเขา ฝนครึ้มมา อัศจรรย์ครับฟ้าผ่าเปรี้ยง ก้อนหินกระเด็นตัดคอแพะขาด ท่านทั้งหลาย อัศจรรย์ไหมล่ะ เขาต้องตายต้องถูกตัดคอในชาตินี้ ถึงไม่มีใครมาตัดคอเขาอำนาจกรรมของเขาก็ทำให้เขาต้องคอขาดได้ เพียงแค่ฟ้าผ่าไปที่ก้อนหิน ก้อนหินยังกระเด็นมาตัดคอแพะขาด เพราะฉะนั้น เรื่องของกรรมและผลของกรรม ถ้าเราไม่เรียนซะบ้างเราจะไม่รู้ ว่าทำไม แพะตัวนี้ต้องถูกตัดคอมาถึง500ชาติทั้งชาตินี้ นะ แล้วมาถึงชีวิตเรา ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างมากมายสารพัดปัญหา มันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆและไม่ได้หมดไปเพราะบนบานศาลกล่าว และแถมยังบนบานศาลกล่าวเอาศีรษะหมู ไปใส่พานบูชาอีกต่างหากหัวหมูหรือศีรษะหมูฮะ หัวหมู แม่เรียกซะอย่างสุภาพเลยนะ <laughs> แล้วท่านสังเกตไหมครับ หัวหมูที่ใส่พานบูชาเทพเจ้าเทวดาของเขาอะ ดูดวงตาเขาสิครับเขายิ้มหรือเขาแค้น ดวงตาหมูยิ้มไหมครับ โถน่าสงสารนะครับตาถลนทุกหัวเลยนะครับ นะ ผมบอกตรงๆนะผมเห็นแล้วผมกินไม่ลงนะ ดูความสัตย์จริงครับ เพราะมันเหมือนอย่างกับคนถูกตัดหัว เหมือนกันไม่ได้ขาด เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายครับ ที่พูดมาให้ฟังเช่นนี้ก็เพื่อให้เราได้รู้ซะ ว่าทำไมจึงมีความทุกข์ทำไมจึงถูกตัดหัวทำไมจึงต้อง ถูกฟ้าผ่าอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างมากมายเนี่ยมันไม่ใช่พระเจ้าดลบันดาล ไม่มีพระเจ้าองค์ไหนดลบันดาลได้ มีแต่กรรมและผลของกรรมที่ตนเองได้ทำไว้เท่านั้นเองครับ ฉะนั้น เรียนซะ เรียนให้รู้เรื่องกรรมรู้เรื่องผลของกรรมซะพอเรียนรู้เรื่องกรรมรู้เรื่องผลของกรรมแล้ว ปัญญาเกิดรู้ความเป็นจริงของกรรมรู้ความเป็นจริงผลของกรรม พอเห็นคนร้องไห้แล้วก็รู้ เองเคยทำให้เขาร้องไห้มาเองก็ต้องร้องไห้ เห็นคนกำลังถูกยิงอยู่ดิ้นพลาดพลาดเราก็ต้องรู้แต่ก่อนเองก็ยิงเขา ตอนนี้เขาก็ต้องยิงเองบ้าง นั่นเองต้องใช้หนี้กรรมเก่าเอาไอ้นี่สร้างใหม่เองต่อไปเองก็ต้องมานอนดิ้นให้เขายิงอย่างนี้แหละ นี่ครับ กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม รู้เหตุ รู้ผลซะ เราก็จะได้รู้ เวลาอยากจะสวยไปส่องกระจกจะได้ตอบได้ บางคนนะส่งแล้วส่งหวีแสกแต้มโน่นแต้มนี่นะฮะ ทำยังไงก็ไม่เหมือนนางงาม นอกจากบอกกับตัวเองว่ามึงก็ได้แค่นี้แหละ มันไม่ได้มากไปกว่านี้อีกหรอกใช่ไหม นั่นเวลาส่องกระจกเราก็จะได้ยิ้มยิ้มใครมาก็มึงได้แค่นี้แหละวะไม่ได้มากกว่านี้หรอก อันนี้เกิดจากอะไรเกิดจากความรู้ถูกเข้าใจถูก นะเมื่อเราได้ความรู้ถูกเข้าใจถูกแล้วนี่คือมรดกที่แท้จริง ที่พระพุทธเจ้าเรียกว่า อริยทรัพย์ อริยทรัพย์มีถึง7ประการนะฮะ นะบอกให้เราได้ทราบไว้ ฉะนั้นก็ ศึกษาซะเราก็จะได้รู้ แหมท่านผู้ชมรวมถึงท่านทั้งหลาย มาศึกษาคัมภีร์ นะฮะ คัมภีร์ที่ชื่อว่า อภิธัมมัตถสังคหะ อภิธรรมมี7คัมภีร์นะฮะ7สังวิทาปุกายปะ ท่องได้หรือยังฮะ ท่องได้แล้ว นะเอาไปเสกข้าวกินทุกวัน เพราะสังวิทาปุกายปานี้เป็นอารมณ์ของปัญญากินมันเข้าไปเลย กินด้วยสังวิทาปุกายปะ เสกน้ำล้างหน้าเสกน้ำอาบ นะเสกข้าวกินเสกผ้าปูที่นอนได้หมด ให้เข้าใจนะครับ ได้ผล อันเกิดจากสมาธิจิตที่มี อภิธรรมหัวใจพระอภิธรรมเป็นอารมณ์นะ คราวนี้ในอภิธรรมเราทราบแล้ว7คัมภีร์ ถ้าเราจะเรียนแต่ละคัมภีร์ทั้งหมด ไม่แน่ใจว่าจะจบหรือเปล่า ฉะนั้นเราควรจะเรียนสรุปซะก่อน เรียนสรุปซะก่อน สรุปทั้ง7คัมภีร์เนี่ยเอามาเรียน ดังนั้นการสรุปทั้ง7คัมภีร์เราก็สรุปเองไม่ได้ มีพระอริยบุคคล ได้สรุปไว้ให้ หลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว900 ปี สรุปธรรมะจากอภิธรรม7คัมภีร์มาเป็นอภิธัมมัตถสังคหะ ซึ่งท่านทั้งหลายได้ ทำความเข้าใจแล้วในตอนต้นนะครับ ตอนนี้อภิธัมมัตถสังคหะที่เราศึกษาทำความเข้าใจในความหมายแล้วนั้น นะบ่งบอกถึงธรรมะย่อมาจากอภิธรรม7คัมภีร์ ในการที่เราจะเรียนอภิธรรม เราต้องรู้ความหมายของคำว่าอภิธัมมะคืออะไร ทราบแล้วใช่ไหมครับธรรมะคือคำสอนของพระพุทธเจ้าขั้นพิเศษ ไม่ใช่ธรรมดา นั่นเรียกว่าอภิธัมมะ นะ แล้วก็ย่อมาแล้วก็คือเอาเนื้อความจากอภิธรรม7คัมภีร์เนี่ยชื่อว่าอัฏฐะ สังก็คือย่อ คหะก็คือรวบรวม ด้านพระอนุรุทธาจารย์เนี่ยรวบรวม เนื้อความจากอภิธรรม7คัมภีร์ เอาความหมายทั้งอภิธรรม7คัมภีร์นั้นสรุปลงที่ธรรมะ มี5อย่าง ลืมยังครับ ห่างไปไม่เกิน2 ชั่วโมงลืมก็แย่แล้ว นะ ธรรมะอภิธรรมนะ7คัมภีร์ย่อมาแล้วเหลือ5อย่าง1จิตปรมัตถ์2เจตสิกปรมัตถ์3รูปปรมัตถ์4นิพพานปรมัตถ์5บัญญัติธรรมะ ตอนนี้ทั้ง5อย่างนี้ย่อแล้วเหลือ2คือปรมัตถธรรม4บัญญัติธรรม1คือปรมัตถ์กับบัญญัติ ทั้งปรมัตถ์และบัญญัติ มีสามัญลักษณะกับวิเศษลักษณะ สามัญลักษณะเรียนแล้วรู้แล้วและเข้าใจแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ มีสามัญลักษณะประจำ3ประการ มีลักษณะประจำอยู่3ประการนั่นคืออนิจจลักษณะ ทุกขลักษณะ อนัตตลักษณะ อนิจจลักษณะคือไม่เที่ยงผันแปร ทุกขลักษณะเกิดแล้วก็ต้องดับคงในสภาพเดิมไม่ได้ อนัตตลักษณะ บังคับบัญชาให้เป็นไปตามความต้องการไม่ได้ ทั้งสามอย่างนี้เรียกว่าไตรลักษณ์ก็ได้ เรียกว่าสามัญลักษณะก็ได้มีอยู่ทุกผู้ทุกคน และเราก็สรุปไปแล้ว สามัญลักษณะหรือวิเศษสามัญลักษณะหรือไตรลักษณะนี้ มีอยู่ที่ขันธ์ห้ามีอยู่ที่รูปนาม มีขันธ์ห้าขันธ์ห้าก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาใช่ไหมครับ ในย่อขยายออกไป มีรูปรูปก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา มีเวทนาเวทนาก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา มีสัญญาสัญญาก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา มีสังขารสังขารก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา มีวิญญาณวิญญาณก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานี่เราพูดในแห่ง สภาวะปรมัตถ์ นี่เรามาพูดในแง่สภาวะบัญญัติ ในแง่สภาวะบัญญัติ จะเริ่มต้นตรงไหนดีนึกไม่ออกเลย เอา คิดถึงพระพุทธเจ้าตอบปัญหาเทวดาแล้วโอนเข้ามาใส่ตัวเราสิ มีเรา เราก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาใช่ไหมฮะ เอามาใส่ซะบ้างเลยบางงั้นเดี๋ยวไม่รู้ว่าเรามันหายไปไหน เดี๋ยวก็จะเข้าใจว่าเนี่ย มันมีความเป็นสามัญลักษณะ มีไตรลักษณะอยู่ที่ขันธ์ห้านามรูปไม่เกี่ยวกับเราอย่างเงี้ยถูกไหมครับ ไม่ถูกเลยครับ ฉะนั้นเราจะต้องโอนมาใส่ เอามาใส่เราซะบ้าง ไปใส่แต่ขันธ์ห้าขันธ์ห้าเดี๋ยวขันธ์ห้าบอกกูเปล่ามึงอะโทษกูมึงไม่เห็นจะโทษมึงมึงเลยโทษกูอยู่เรื่อยนะใช่ไหม เดี๋ยวขันธ์ห้ามันเถียงขึ้นมาแล้วจะทำยังไง เราก็ต้องบอกมีเราเราก็ไม่เที่ยง เป็นทุกข์และเป็นอนัตตาอ้าวมีเมีย เมียก็ไม่เที่ยง มีเป็นทุกข์มีเป็นอนัตตาใช่ไหมครับมีผัว ผัวก็ไม่เที่ยง เมื่อผัวก็เป็นทุกข์ผัวก็เป็นอนัตตามีลูก ลูกก็ไม่เที่ยง ลูกก็เป็นทุกข์ลูกก็เป็นอนัตตามีหลาน หลานก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ให้มองเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ มันตกอยู่ในสามัญลักษณะซะบ้าง มันจะได้คลาย วันอาทิตย์หน้าก็มากันเต็มห้องตามเดิม เพราะแต่ก่อนไปไหนไม่ค่อยได้เป็นไงเล่าหลานไม่มีใครเลี้ยง เห็นไหมห่วงหลาน ไม่ห่วงตัวเองละ นะ ไม่ห่วงขันธ์ห้าเลยห่วงหลาน บางคนไม่ยิ่งกว่านั้นนะครับ นะพูดแล้วมันเสียไปเหมือนกัน นะพูดแล้วเสียอย่าไปพูดมาเลยนะฮะเพราะเขาบอกเขาเป็นห่วงหมาไม่มีใครดูแลเอาพูดไปแต่จนได้ <laughs> พูดจนได้ไงเห็นไหม อ่อนใจเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เอาคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่สอนให้รู้ความเป็นจริงเนี่ยเอามาใส่ไว้ เอามาใส่ไว้ทั้งขันธ์ห้าเอามาใส่เราด้วยเมียด้วยลูกด้วยหลานด้วยใส่ไว้ให้หมด เราก็จะได้มองเห็นแล้วก็แต่โอ้ยมันมีแต่อนิจจังทุกขังอนัตตา เราจะได้หาทางพ้นจากอนิจจังทุกขังอนัตตา เจอยังหาทางพ้นจากอนิจจังทุกขังอนัตตา เจอยังครับ เห็นหรือยังครับ ทางพ้นจากอนิจจังทุกขังอนัตตาคือทางพ้นจากขันธ์ห้าซะ พ้นขันธ์ห้าได้เมื่อไรก็พ้นจากอนิจจังทุกขังอนัตตาได้เมื่อนั้นใช่ไหม เอาพอเข้าท่าแล้ว ฉะนั้นธัมมะ นะธัมมะคือคำสอนของพระพุทธเจ้า มีลักษณะอยู่สองลักษณะ สามัญลักษณะเอาผ่านแล้วนะฮะพอมองเห็นแล้วนะครับชีวิตเรามีสามัญลักษณะทั้ง ขันธ์ห้าและเราตัวเรา อย่าคิดว่ามันเที่ยงมันมั่นคงมันถาวร นะไม่แตกดับไม่ย่อยยับไม่ใช่เลยครับ ไม่ใช่เลยครับนะ อ้าวลักษณะพิเศษประการที่สองนะครับ เรียกว่าวิเศษลักษณะ วิเศษลักษณะคืออะไร ลักษณะพิเศษประจำตัว เป็นลักษณะพิเศษเฉพาะตัว เฉพาะเลยนะครับ เฉพาะตัว ของปรมัตถธรรมแต่ละอย่างแต่ละชนิด เป็นลักษณะพิเศษเฉพาะตัวของปรมัตถธรรมแต่ละอย่างแต่ละชนิดครับ เรียกกันว่าวิเศษ ลักษณะ ไม่ต้องไปท่องแล้วครับจดก็จดไปเถอะ อ่านอ่านไป3 วันอ่านเที่ยว
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณบุญยิ่งเด่นจิบศรัทธาของคุณบางอ่อนโพธิศรีปัทมากุลศรัทธาของคุณพัสนันพ้นภัยและศรัทธาของคุณสุชาดาโพเงินร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันเสาร์นะครับพรุ่งนี้วันศุกร์ว่างเว้นไปหนึ่งคืนพบกันในคืนวันเสาร์ด้วยศรัทธาของคุณทิติมาสมานทรัพย์ศรัทธาของคุณจินตนาปีพระศรัทธาของพันตรีณัฐดวงจิตศรัทธาของคุณประเทืองมิรินทางกูลร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพอุทิศกุศลให้กับบิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายเอาวันเสาร์ก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้เวลาหมด หมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่ท่านที่เป็นเจ้าภาพในคืนนี้และท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
สัญชัยมีปัญหา อะ ไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธรรมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงายเหตุและผลทั้งหลาย